I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีของที่นำเสนอค่ะ แทนแทนแทน นี่คืออะไรดูกันค่ะ นี่กล่องเพียบ นี่ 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 เห็นปะ Ghost Pepper ค่ะ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก เราไปได้มาวันนี้ หลังจากที่หามาทั้งนานเลยค่ะ หามา นี่ นี่ดูดิ แคลอรี่สูงขนาดไหนเนี่ย โอ้โห จะกินได้ไหมเอ่ย แต่เคยลองมาแล้วนะครั้งหนึ่งค่ะ แต่กินไม่ได้ กินได้คำหนึ่งก็คือไม่เอาอ่ะ มีแต่แฟนกิน แต่เราได้ลองแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เหมือนมันรู้สึกว่าอยากลองอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย เหมือนในความรู้สึกนะ เหมือนจะกินได้ แต่ก็ลองดู มาดูกันว่ากินได้หรือเปล่า ว่ามันจะเผ็ดแค่ไหน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆลองทายดูว่าจะกินได้หรือเปล่า แล้วก็ดูไปจนจบว่าจะหมดกล่องไหมนะ ตอนนี้แล้วก็กลัวจะแสบท้องเนาะ เอาข้าวนี่แหละ รองท้องก่อน <laughs> สักสองสามคำ ค่อยไปจัดการ เนี่ย ค่อยไปจัดการค่ะ แล้วก็มาทานข้าวก่อนนิดนึง นี่เราก็จะมีผัดผักรวมนะคะ วันนี้ผัดผักรวมค่ะ นี่ถั่วลันเตา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก น้ำพริกที่ทำเองค่ะ มันก็เป็นคล้ายๆน้ำพริกกากหมู แต่ไม่ได้ใส่กากหมู ใส่เป็นปลาตัวน้อยๆ ปลาแก้วอะค่ะ นี่นำมากิน เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวสักสองสามคำให้รองท้องก่อนนะคะ แล้วก็จะไปจัดการมา แล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ ใส่หมดเลยอะ รอบที่แล้วเหมือนจะหอมมาก กินไปคำนึง รอบนี้กะว่า <laughs> จะให้หมด คลุกดูดิ สีจะออกมาแดงๆ นี่
กินแต่เครื่องมันได้เปล่า
ลองดูสิ ลองบีบใส่ปาก <laughs> สองห่อ ไอ้สองกล่อง ได้หน่อยเดียว
เป็นห่อไม่มีขาย
ไม่มี กล่องก็45 สีนี่โอ้โหสุดยอด หอมด้วย นี่ก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปหน่อยนึง ให้มันความหอมเพิ่มขึ้น
ต้องใส่พริกเพิ่มอ่ะ
แยกจานเลยนะถ้าใส่พริกเพิ่ม <laughs> อ้าวไปลุย นี่ก็ไปลวกมาแล้วนะคะ นี่ สวยก่อนแล้ว แล้วก็จะได้สีสันเป็นแบบนี้ เป็นไง <laughs> แค่คำเดียวเองนี่ นี่ค่ะ นี่ก็จะมาลองเป็นรอบสองนะคะ รอบแรกกินได้คำเดียว รอบสองนี้จะกินได้กี่คำมาลุ้นกัน
วันนั้นเจ็บปาก น้ำตาไหลเลย วันนี้ลองใหม่
แล้วก็จะมีผักแก้วกับใยบัวนะคะ กล้าลอง
ลองต่อ
<coughs> นี่ค่ะ Ghost Pepper เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ วันนี้ก็อันนี้ก็ทำมาสองกล่อง <laughs> ใหญ่ๆเลยครับ
ตอนนี้ยังเฉยอยู่
คำแรกใหญ่ๆเลย หอมค่ะ สงสัยต้องมีแนวแก้แล้วมั้งเนี่ย
ความรักความเมตตา
เผ็ดอะ
หิวความศรัทธาความ
อย่าบอกนะว่าจะกินแค่คำเดียวได้อีก
ไง
เผ็ดดิ ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดอยู่
ไหวไหมเนี่ย หาอะไรมาแก้วะ
ต้องรีบกินให้มันหมด
เรากิน รีบ <laughs> รีบ ให้มันไปเผ็ด
กินไม่หมด
ให้มันเผ็ดสุดท้ายทีเดียวใช่ไหม ก็ตักเข้าไปเลยตักเข้าไปแล้วก็ใส่อย่างนั้น
มันก็ไม่ได้รสชาติกินไว
ไม่กล้ากินน้ำอ่ะ ถ้ากินน้ำมันเผ็ดนะเนี่ย เดี๋ยวไว้กินสุดท้าย
ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็อย่าไปลองนะอยู่ไม่ได้ เสียตังค์
ไม่กินผักอ่ะ โอ๊ย ไม่ไหวแล้วกินน้ำ รู้สึกว่าโค้กนี่จะไม่พอนะ <laughs> ไม่เอาได้ไหม <laughs> ที่เหลือเนี่ย ไม่เอากินให้หมด ที่ผมบอกว่าฝรั่งยังร้องไห้จริงๆอ่ะน้ำตาอยู่ๆก็นะ
จะไหลมัน
อืม แสบท้องอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครึ่งเดียวเองอ่ะ
บอกให้ต้มห่อเดียว
ฮะ
ให้ต้มกล่องเดียวบอก ให้ต้มกล่องเดียวกินดูก่อนมันเยอะไม่หมด
โอ๊ย
เปล่าไว้เลย
ยังไม่หมดกินให้มันหมดก่อน
ขอพักก่อนสัก2 นาที
เอาพักก่อน2 นาที พักเบรกก่อน เผ็ดมาก ถ้าต่อไม่ได้ก็ขออภัยด้วยพี่น้อง มันโคตรเลย ถ้าต่อได้ก็จะพยายามต่อ ต่อไม่ได้ก็ ขอลา อยู่หน้าแดง นะคนที่กินเผ็ดที่สุด ชอบกินเผ็ดมากไม่สู้ รู้สึกว่าแฟนเป็นคนที่กินเผ็ดมาก พลอยไม่ค่อยกินเผ็ด เผ็ดได้แต่ไม่หนัก ดูดิสี แดงเลย ก็พูดถึงก็เหลือไม่เยอะนี่นะ เมื่อกี้มันกระจายอยู่ ใครที่ไม่กินเผ็ด อย่าลองนะคะ มันจะ ไม่เผ็ดทันที จะค่อยๆไล่จากริมผิวปาก แบบว่า ค่อยๆร้อนร้อนร้อนแล้วก็จะทำให้มันขึ้นในตาแบบในจมูกอย่างเงี้ย จะหมดไหมเนี่ยถ้ากินก็ประมาณ ถ้าคำใหญ่ๆก็3คำ4คำ
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความ
แฟนจะไม่ช่วยจริงอ่ะเนี่ยไม่ใช่ตอนเย็นมาไลฟ์สดไม่ได้เจ็บท้อง ก็ดีกว่ารอบแรกรอบแรกเคยกินได้แค่คำเดียวเลย หรือว่า โอ้ดูนะ <laughs> แดง คำเดียวจริงๆอ่ะที่รอบแรก เนาะอาจจะได้แค่คำนี้อ่ะ <sighs> ไม่ไหวละ ขอลาก่อนนะคะ ไปหาของแก้ก่อน ไม่ไหวแล้ว นี่เหลือประมาณสองคำ ให้ดู ดูที่น้ำมูก น้ำมูกน้ำตา